สวัสดีครับผมแนะนำผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ของใหม่มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กับ Honda นะครับ NC750X ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวของรถปี 2022 นี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรถระบบ DCT นะครับ ก็คือคล้ายๆกับระบบออโต้นั่นแหละครับผม แต่สามารถใช้ได้ 2 แบบเลยนะครับ ทั้งเป็นระบบออโต้แล้วก็ปรับเกียร์เป็นแบบ manual เป็น Paddle Shift ได้นะครับ คันนี้นะครับผมได้ทำการ test ขับเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถขับดีแบบดีสุดๆไปเลยครับ ระบบเกียร์อัจฉริยะตามที่ Honda เขาโม้จริงๆครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ได้พัฒนามาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ กับเรื่องเกียร์ DCT ของ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเร่งแซงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัวเกียร์จะมีการตบ shift down ให้เราเลยนะครับผม ซึ่งมันส่วนตัวผมว่ามันเจ๋งมาก <laughs> นี่ครับ ตัวรถมีระบบขับขี่ให้ 3 โหมดนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมี Standard นะครับ ผมลงเลื่อนให้นี่นะครับ ก็จะมี Standard มี Sport นะครับผม นี่ครับ มี Sport มี Standard นะครับ มี Rain นะครับผม แล้วก็มี User นะครับ 4 โหมดขับขี่นะครับ เลือกปรับเลือกใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับตัวรุ่นตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวเกียร์นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ปรับเป็นแบบขับเป็นออโต้หรือว่า manual นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งชุด ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเกียร์นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ที่เห็นตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผม นี่นะครับ เอาไว้ล็อกล้อหลังนะครับผม พอจะปลดก็กดตัวนี้นะครับ เสียงรถเครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนตัวคล้ายๆกับเสียงของรถดูคาติเลยนะฮะ ถ้าเปลี่ยนท่อสักใบนี่คือดูคาติชัดๆเสียงนะฮะ เพราะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างหน้าจะไม่ใช่ที่บรรจุน้ำมันนะครับผม จะเป็นที่ใส่ของนะครับผม นี่เจ๋งมากครับ อันนี้คือใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ทั้งใบนะครับ หรือว่าจะซื้อไปสำหรับจ่ายตลาดก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี่นะครับ จะเป็นที่บรรจุน้ำมันนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งการออกแบบมาอย่างนี้นะครับ ให้ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนี้ มันจะเป็นตัวช่วยเรื่องของ balance ของรถนะครับ โอเค ชัวร์รถจะมาเป็น Full LED แล้วนะครับผม ทั้งหมดเลย ตัวไฟจะเป็น2ชั้นครับ ตัวข้างล่างนี่จะเป็นไฟสูงนะครับ เรามาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัว traction control นะครับ มีเป็นพื้นฐาน ตัวนี้เป็นไฟ shift light นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดไฟ Daylight สวยสุดๆไปเลยครับ ชุดไฟชุดนี้ ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไฟสูงนะครับ ตัวนี้เป็นในกรณีเราเล่น shift เกียร์นะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีคันเกียร์ให้เราเตะแล้วนะครับ หายไปแล้ว สวยเอี่ยมทุกจุดครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผม ใครที่กำลังมองหา รถอยู่นะครับ ตัวนี้ออกใหม่อยู่ที่ 365,000 บาทนะครับผม แต่คันนี้การันตีแล้วครับ เป็นมือสองคันแรกในไทยนะครับผม ไม่ถึง 300,000 บาทนะครับผม พบคันนี้ได้ที่ NAXBIGBIKE นะครับ คันแรกในไทยแน่นอนครับ กับ NC750X นะครับ มือสองคันแรกในไทยแน่นอนครับผม ไร้ตำหนิครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็แวะมาดูได้นะครับ หรือว่าติดต่อที่ 0851530556 นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 ทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ขอบคุณนะครับ อ้ออีกนิดนึงครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม พอดีว่ากำลังเริ่มทำช่องนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ